สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ามีข้อคิดดีๆมาฝากทุกๆท่านนะคะ ลองมาฟังดูนะคะ บทเรียนที่ดีที่สุดมักได้จากช่วงเวลาที่แย่ที่สุด ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ทบทวน เรียนรู้ ยอมรับ ผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดา เจอปัญหาก็แก้กันไป โลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป เรียนรู้จดจำให้เป็นแค่บทเรียน เริ่มต้นวันใหม่ มีโอกาสให้เริ่มต้นใหม่ ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แค่นั้นก็พอ ในช่วงชีวิตหนึ่ง เราจะเจอผู้คนมากมาย แต่มีคนอยู่3คนที่เราต้องพาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆ คนแรกคือคนเก่ง คนเก่งจะทำให้เรารู้สึกทึ่ง ทำให้เราได้เรียนรู้วิธีคิด วิธีทำงานของเขา ซึ่งทำให้เราเก่งตามไปด้วย คนที่สองคือคนดี คนดีจะทำให้เรารู้สึกถึงสัมผัสของความสงบ ร่มเย็น ความรู้สึกที่จะแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น คนสุดท้ายคือคนที่มีความสุข คนที่มีความสุขจะทำให้เราสุขใจไปด้วย เพราะเขาจะมองอะไรในมุมบวกเสมอ พลังแห่งความสุขจึงจะกระจายเข้าสู่ตัวเราด้วย ชีวิตเราจะเก่ง เก่งดีและสุขใจได้ หากเราเลือกอยู่ใกล้คนเก่ง คนดี คนมีความสุข ยิ่งอยู่ใกล้ เรายิ่งเก่ง ยิ่งคบหา เรายิ่งดี ยิ่งพูดคุย เรายิ่งสุขใจ ชีวิตเราจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่ที่คนที่เราเลือกคบ โลกสร้างมนุษย์ให้มีหัวใจที่แข็งแรง เพราะรู้ว่าตลอดชีวิตเราจะต้องผ่านความทุกข์และอุปสรรคมากมาย หนักหนา บางครั้งคิดว่าไม่ไหว แต่ถ้าหัวใจยังเต้น แปลว่ายังไหว อดทนเข้มแข็งไว้ ไม่ว่าจะเจออีกสักกี่ปัญหา ชีวิตมันไม่ง่าย แต่หัวใจที่แข็งแรงจะทำให้เราฝ่าฟันทุกอย่างไปได้แน่นอนค่ะ เวลาที่ใครบางคนทำให้เราผิดหวัง เขากำลังสอนเราว่าอย่าคาดหวัง อะไรจากใครทั้งนั้น ไม่ได้บอกว่าโลกนี้โหดร้าย แต่จะบอกว่าโลกมีมุมไม่สวยงามที่ต้องระวัง ไม่ได้บอกให้ไม่ไว้ใจใคร แต่จะบอกว่าทำดีกับใครอย่าหวังสิ่งตอบแทน โลกมีทั้งสองมุมมอง มุมมองสวย ให้เรามีความสุข และมุมโลกจริงที่ไม่สวยงามนัก ให้เราระวัง ถ้าเลือกได้ทุกๆคนคงอยากตื่นขึ้นมา ให้ชีวิตเจอแต่เรื่องดีๆ ให้ทุกวินาทีมีแต่ความสุข แต่ความจริงแล้วสุขทุกข์ มันวนเวียนอยู่ในชีวิตเรา ไม่รู้จักจบ นี่แหละคือชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ ขอบคุณตัวเองทุกวัน ขอบคุณตัวเองที่ตื่นมายังมีลมหายใจ ขอบคุณอดีตที่แย่ๆ คอยเตือนใจเป็นบทเรียน ขอบคุณใครบางคนที่สอนว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใคร ขอบคุณคนที่จากไปที่สอนให้รู้ว่ามีอะไรให้รีบบอก ขอบคุณวันเวลาที่สอนให้รู้ว่าอย่าเสียดายอะไรนานเกินไป ขอบคุณหัวใจแม้จะเจ็บปวดเพียงใด แต่ไม่ยอมแพ้ ขอบคุณคนข้างหลังที่ทำให้รู้ว่าที่สู้ทุกวันนี้เพื่อใคร ขอบคุณวันใหม่ๆที่ยังมีโอกาสแก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาดให้ดีกว่าเดิม ปลาไม่รู้ว่าบนฟ้ามีอะไร นกก็ไม่รู้ว่าใต้น้ำมีอะไร อย่าคิดว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้นจะไม่มี ใจคนก็เช่นกัน เราไม่สามารถหยั่งรู้หัวใจใครได้ ว่าเขาเป็นมิตรหรือคิดไม่ดี เพราะสิ่งที่เราเห็นมันอาจไม่ใช่ สิ่งที่ใช่เราอาจมองไม่เห็น เวลาเท่านั้นจะนำพาให้เราชัดเจนในสิ่งที่อยากรู้ค่ะ ถ้าไม่ปล่อยมือจากอดีต แล้วจะเอามือที่ไหนไปคว้าอนาคต เราไม่ได้มีความสุขได้ทุกเวลา เราไม่ได้เจอปัญหาตลอดชีวิต เรามีบางเวลาที่เราสบายใจได้ เรามีบางเวลาที่เราสุขใจได้ เรามีเวลาที่เรายิ้มหัวเราะได้ เรามีบางเวลาที่มีความสุขกับสิ่งที่ทำได้ ขอแค่เลือกให้มีความสบายใจ ในบางเวลาก็พอใจแล้ว ความเรียบง่ายเท่านั้นที่จะทำให้ชีวิตเราเบาสบาย ที่จะทำให้เรามีความสุข เลือกเอาที่สบายใจนะคะ ไม่มีชีวิตใครที่ไม่มีปัญหา ทุกคนต่างมีมุมที่น่าอิจฉา และน่าสงสาร ไม่ว่าจะอยู่มุมไหน อารมณ์ไหน เราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ เพราะนั่นคือความจริงค่ะ อะไรที่ดีสำหรับเราก็เก็บไว้ใช้ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ปล่อยผ่านไป ชีวิตเราจะมีความสุขได้มากกว่านี้ หากเราไม่เอาความสุขของตัวเอง ไปผูกมัดกับความคาดหวังของใครๆ ใช้ชีวิตให้สนุก ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ต้องแข่งกับใคร เอาชนะใจตัวเองก็พอค่ะ คนก็คือคน จะหน้าตาดี จะหน้าตาแย่ แต่ถ้ายังหายใจก็ยังเป็นคน การยืนด้วยตัวเอง ต่อให้ขาจะสั้น หรือขาจะยาว เราก็ถือว่าเป็นการยืนด้วยตัวเอง เพราะดอกไม้คือดอกไม้ แม้กลีบไม่สมบูรณ์ ก็ยังเป็นดอกไม้ อย่ามองหากลีบที่หายไป แต่จงมองเห็นกลีบที่มีอยู่ แล้วเราจะรู้ว่า บางคุณค่าของตัวเราไม่ใช่อยู่ที่การมองหา แต่อยู่ที่การมองเห็นค่ะ บอกตัวเองอยู่เสมอ ต้นทุนเรามีน้อย สิ่งที่ต้องมากกว่าคนอื่น คือความอดทนให้มากๆ ขอขอบคุณเจ้าของข้อคิดดีๆ ที่ Papa ได้นำมาเผยแพร่ต่อ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Papa ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ